สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ย่อมจักราดการ์เด้นนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูลักษณะของเสน่ห์จันทร์นาคนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์นาคกับว่านเสน่ห์จันทร์ดำมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู บางคนอาจจะงงนะคะว่าทำไมเหมือนกันแยกไม่ออก ถ้าคน ใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะแยกเขาไม่ค่อยออกนี่นะคะ เสน่ห์จันทร์นาค เขาจะเป็น ถ้าเขาโดนแดดหน่อยเขาสีเขาจะชัดเจนออกไปทางนาคนะคะ นี่ถ้าอยู่ในร่มเขาก็จะเขียวๆหน่อยนะคะ ให้สังเกตตรงใบใบจะเป็น ใบโพรูปหัวใจนะคะ เส้นนูน ชัดเจนสวยโค้งนะคะ เนี่ยแล้วก็สังเกตตรงก้านว่าจันทร์นาคอ่ะเขาจะมีก้าน สีเขียวเลยนะคะจะไม่ออกแดงไม่ออกดำไม่อะไรเขาจะเขียวเลย นะคะ นี่คือเสน่ห์จันทร์นาคนะคะ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ดำเนี่ยลักษณะใบเขาก็ จะยาวเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยม เหมือนหัวธนูอะค่ะ เหมือนลูกศรเหมือนหัวธนูอะ นี่นะคะ เขาก็ หลังใบเขาก็จะออกแดงๆ ออกไปทางแดงๆนะคะ จะเป็น สนิมสนิมสนิมป่ะ อันนี้ก็จะออกไปทางนาคๆ นี่ถ้าเขาโดนแดดเขาก็จะดำดำกว่านี้นะคะ ถ้าเขาอยู่ในร่มเขาก็จะเขียวๆแดงๆ มีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ นี่ให้สังเกตอย่างนี้ดูไม่ยากค่ะ ดูง่ายนะคะก้านเขาก็จะเป็นสีแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ นี่คือเขาได้ฟอร์มละ พร้อมที่จะยกยอดขยายพันธุ์ได้เลยนะคะเนี่ย สวยมากค่ะ สวยมาก ฟอร์มสวย จันนาเขาก็สวยนะคะ อันนี้คือเขา ไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นรุ่นน้อง เขาก็เลยจะ ดูเล็กกว่านะคะ ถ้าเขาโตเท่าๆกันเขาก็จะสวยเหมือนกันเลย ฟอร์มเขาก็จะสวยเหมือนกัน นี่ไหมคะ จันนาเขามีความสวยอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ย สวยมากค่ะ อันนี้พี่อ้อมก็มาให้ ความรู้ ระหว่างการแยกต้นเสน่ห์จันทร์นาคกับเสน่ห์จันทร์ดำ เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ